เราได้มาแล้วนะทุกคน มาจ้ะ เราได้มาสามแก้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อเมซอนนะทุกคน อันนี้จะเป็นกาแฟนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชาไทยค่ะทุกคน หวานชื่นใจ ลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดทางนี้ เราแวะมาส่งลูกสาว เราก็เลยแวะเข้ามาที่นี่ก่อนนะคะทุกคน อเมซอนเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็จะมาซื้อลูกชิ้น ซื้อลูกชิ้นค่ะ น่ากินมากเลยทุกคน ตอนนี้ลูกชิ้นเราก็ได้แล้วนะคะ รบกวนนะคะ มือไม่ว่างนะ ขอบคุณแม่ค้านะคะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน ลูกชิ้น ไป เราชมบรรยากาศ ตอนนี้เราก็จะกลับไปรถ บรรยากาศดีๆ ทุกคนดู บรรยากาศดีมากเลย พาดูดอกไม้สวยๆ นะทุกคน เราได้ของกินมาแล้ว เราจะพาดูดอกไม้สวยๆ ก่อน ดอกไม้สวยๆ ข้างอเมซอนนี่แหละทุกคน ดอกไม้สวยมากเลยทุกคน อยู่นี่แหละ แวะมาซื้ออเมซอน ก็เลยพาดูดอกไม้สวยๆ งามๆ เห็นแล้วก็อดผ่านไม่ได้ นู่นบรรยากาศดีเวอร์ บรรยากาศดีเวอร์เลยทุกคน ขึ้นรถแล้วนะ เอ้า เปิดให้แม่หน่อยลูก พ่อสตาร์ทรถไว้ไหม จิละ เอามากิน อเมซอนเราได้แล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ คิวเยอะมากเลยทุกคน ตั้ง 90 กว่าคิวเนี่ย
59
พูดผิด 59 คิวทุกคน ก็เลยรอนาน หวานเย็นชื่นใจ พ่อกินก่อน เอาให้พ่อไม่รู้ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นระเบิดระเบิด ลูกชิ้นกรอบอร่อย ทอดกรอบอร่อยค่ะทุกคน เยี่ยม เอาพ่อ เอา กินปะ แม่กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง หมูมี